สอนนวดตัวเองด้วยโฟมบอลนวดคู่ by ครูตู่แฟรี่ค่ะ ข้อเด่นของการใช้โฟมบอลนวดคู่คือเราจะใช้นวดตามแนวกระดูกสันหลังของเรานั่นเองค่ะ อันได้แก่ใครที่ปวดคอนะปวดคอบ่อยๆนะ เวลานอนแล้วหนุนหมอนนะแล้วปวดคอนะคอเคล็ดลองใช้การหนุนเจ้าบอลนวดคู่นี้ดูนะ เพราะมันจะไปรับกับโพรงกระดูกคอของเรานั่นเองนะอันนี้คือจุดแรก จุดที่สองคือใต้สะบักบ่าไหล่หลายคนนะสะบักจมนะลองใช้เจ้าบอลนวดคู่นะวางตามแนวนะตามแนวที่อยู่สะบักนะสันหลังของเราเนี่ยไล่ลงมาทีนี้จนถึงเจ้ากระเบนเหน็บตรงนี้เลยนะเห็นไหมอันนี้คอนะเวลาเรานอนนะสามารถนวดหนุนขึ้นมาได้ตรงนี้ด้วยคอสะบักบ่าไหล่นะหลังบนกลางล่างกระเบนเหน็บก้นอ่ะอันนี้คือจุดแรกที่เราใช้นวดได้นะจุดที่สองนะคือแนวสะโพกด้านข้างและเอวสังเกตนะตรงนี้เราจะใช้รับกับตัวเอวสีข้างรวมถึงสะโพกด้านข้างของเราตรงนี้ได้ด้วยหลายคนเวลาที่ไปนวดแล้วนอนตะแคงแล้วให้หมอนวดเขากดตรงก้นด้านข้างตรงนี้เรานอนตะแคงทับได้โดยที่มันไม่กลิ้งนะจุดที่สามคือจุดที่เป็นแนวใต้น่องกับแฮมสตริงคนที่ปวดน่องบ่อยๆใส่ส้นสูงบ่อยๆนะคะจะมีสามที่หลักๆนะคะอ่ะมาเริ่มต้นที่แรกกันก่อนเราจะเริ่มต้นจากการนอนหงายนะทุกคน ที่แรกคือนวดคอกับหัวนะคะนอนหงาย เจ้าโฟมบอลตัวนี้นะเราสามารถที่จะเอาวางนะจุดแรกคือจุดกลางศีรษะของเราค่ะทุกคนกลางศีรษะตรงนี้สำหรับคนที่ปวดหัวบ่อยๆนะไมเกรนนะตรงนี้จะช่วยนวดตรงหัวนะคะตรงนี้เราสามารถขยับ เห็นไหมคะแล้วค้าง หรือใครที่ปวดคอนะสามารถไล่สเต็ปลงมาที่คอ แล้วหนุนนอน สบายมากเลย เห็นไหมนอน แล้วทิ้งน้ำหนักคอลงไปข้างบนตรงนี้จะเป็นน้ำหนักที่เกิดแรงต้านนะเกิดการนวด เราก็หายใจนอนในท่านี้ได้นะค้างประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีนะคะคอสบายแล้วอาจเลื่อนลงมาที่สะบักบ่าไหล่ ยกสะบักขึ้นนิดนึงอันนี้คือนวดตรงสะบัก ใครที่เจ็บสะบักบ่อยๆนะสามารถกลิ้ง กลิ้งตัวขึ้นด้านบนทุกคนเห็นไหมบอลนวดที่อยู่ข้างใต้ มันสามารถกลิ้งไปจุดที่มันเจ็บ อ่าอันนี้ครูตู่จะหยุดตรงนี้อันนี้คือใต้แนวสะบัก นะใต้แนวสะบักเนี่ยกำลังเจ็บเราสามารถเพิ่มการกลิ้งตัวขึ้นบนล่างเห็นไหมคะเล็กๆจะเกิดการนวดเหมือนเวลาเราไปนวดหมอนวดแล้วเขาบี้เส้นตรงใต้สะบักให้เราอันนี้ใครที่มีจุดกดเจ็บนะมันจะดังกรึบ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 อ่า ครูตู่จะเลื่อนไล่แนวขึ้นไปอีกกรึบ อันนี้คือจุดหลังบนนะเลื่อนขึ้นบนล่างได้ เห็นไหมคะเอามือกอดอกได้แล้วเลื่อน เลื่อน เลื่อน ตรงนี้ จะอยู่นิ่งก็ได้หรือเลื่อนก็ได้นะครูตู่ปรับแนวอ่ะจะลุกขึ้นก่อนแล้วเราปรับแนวก็ได้เลื่อนเจ้าบอลนะลงมาตามสันหลังของเรานะคะอันนี้อยู่ตรงใกล้ๆหลังล่างละแล้วครูตู่เอนตัวลงนอน อ่ะจะพักเราสามารถผายมือ ปล่อยให้บอลนวดนะคะออกแรงนะในการ ผลัก แรงขึ้นมาที่กล้ามเนื้อแนวกระดูกสันหลังของเราได้เลย นะค่อยๆไล่ไปอ่ะจนมาถึง หลังล่างใครที่ปวดตึงเอวบ่อยๆนะกดทับทีนี้ลองออกแรงนะกด กดสันหลังของเราเนี่ยลงไปเหมือนเรายกก้นขึ้นนิดนึงแรงจะกดลงไปข้างๆเอว นะคะหรือเหยียดขาก็ได้ ไหวลองเลื่อนลงมาอีกนะตามจุดแนวที่เราปวดได้เลย ปึ๊บ อ่าอันนี้คือ กระเบนเหน็บใครที่เจ็บกระดูกหางนะใกล้ๆก้นก้นสะโพกกระเบนเหน็บเห็นไหมคะอันนี้คืออยู่ตรงแนวนี้ยกสะโพกขึ้นหน่อยจัดให้ตรงแนว จัดให้ตรงแนวว่าเราตึงตรงไหนปวดตรงไหน นะคะแล้วค้างอยู่ในท่า อันนี้คือตามแนวกระดูกสันหลังของเราเลย แล้วก็คลายอ่าต่อไปด้านข้างนี้มีใครเคยไปนวด แล้วนอนตะแคงให้หมอนวดกดจุดตรงด้านข้างนี้ให้นะทีนี้เวลากดจุดด้านข้างนี้อย่างนี้มันแรงไม่พอดังนั้นเราต้องเอาบอลนวดนะคะสอดใต้สะโพกของเรานั่นเองวิธีการก็คือวางเจ้าบอลนวดนะอยู่ด้านข้าง แบบแรกคือเราจะหาแนวที่เราปวดก่อนโดยที่เรากลิ้งตัวเห็นไหมกลิ้งเจ้าบอลนวดออกทางด้านข้าง แล้วลองหาจุดอือหือตรงนี้เลยที่โดน จะอยู่ในท่านี้ก็ได้ ให้บอลนวดเนี่ยกดจุดนะหรือค่อยๆเอนตัวนอนตะแคงตรงนี้อือหือตึงมากแล้วอยู่ในท่าค่ะ สลับเลยทั้งสองข้างนะคะหรือตรงจุดที่เราเจ็บก็ได้ เปลี่ยนที่ได้ย้ายที่ได้ แล้วค่อยๆคลายตรงนี้คือบอกเลยว่าตึงมากค่ะทุกคนและสุดท้ายนวดใต้น่องคนที่เป็นตะคริวที่น่องบ่อยๆเจ้าตัวนี้เลยนะคะมันจะเป็นกลมๆเดี๋ยวเราจะเอาไปนวดตรงใต้น่องนะคะด้วยการนอนหงาย อ่ายกขาขึ้นมา ตรงจุดนี้ใช่ไหมคะเวลาที่เราปวดเวลาเรานอนเยอะเดินเยอะนะนั่งนานยืนนานนะคะ ให้เราเอาบอลนวดเนี่ยใส่เข้าไปตรงข้อพับ ทุกคนเห็นจุดนวดไหมแล้วเราก็กดตรงหน้าแข้งเข้ามา อึ๊บอือหือ โดนจุดเลยนะคะ หน้าแข้งสั่นเลย สลับข้าง ตรงนี้ กล้ามเนื้อตรงนี้เวลาเราเดินเยอะยืนเยอะมันจะตึงใช่ไหมคะเราก็เอาบอลนวดใส่ นี่ แล้วก็กด ตรงหน้าแข้ง แล้วก็ค้าง ย้ายที่ได้ เจ็บใครที่เจ็บตึงใต้แฮมสตริง ปวดขา ปวดน่องนะคะ เราจะใช้แรงหนีบ กด น่องสั่นเลยค่ะ แล้วค้าง เวลาค้างนะ เราสามารถค้างได้นาน หนึ่งถึงห้า นาทีต่อจุดได้เลยนะคะ แล้วค่อยๆดึงกลับขึ้นมา อ่ะ อันนี้สรุปอีกทีนึงนะคะ บอลนวดโฟมคู่ โฟมคู่ โฟมบอลนวดคู่นะ ตัวนี้จะคล้ายๆกับดัมเบล หรือว่าตัวนวดยุคโบราณหรือที่เขาเรียกว่านมสาว เวลาข้อดีของเจ้าตัวนี้คือนวดตามสันหลังของเรา นวดตามกระดูกสันหลังของเราได้ดีที่สุด เพราะมันจะไม่กดทับกระดูกสันหลังเนาะ ตามคอ สะบัก เอว หลัง หลังล่าง กระเบนเหน็บได้หมดเลย จุดที่สองคือสะโพกด้านข้าง แบบท่านอนตะแคง และจุดที่สามคือนวดน่องและหลังขา